สวัสดีครับ Srirachacamp นะครับวันนี้ผมจะนำสินค้ามานำเสนอคุณลูกค้าแล้วนะครับลูกค้าท่านใดที่กำลังตามหาหมวกนะครับเป็นหมวกเดินป่านะครับไม่ว่าจะเป็นหมวกลายพรางหรือว่าหลากสีต่างๆนะครับผมแต่วันนี้ผมจะนำ หมวกเดินป่านะครับลายพราง แบบผ้าบางนะครับข้างบนนะข้างบนจะเป็นผ้าบางเลยข้างข้างๆนี้ตรงปีกนี้จะหนานะครับ ถ่ายเทอากาศได้ดีนะครับสำหรับข้างบนนี้นะคือถ้าเรามองกับแสงแดดเนี่ยเราจะสามารถมองทะลุได้เลยจะมองเห็นเลยนะครับเพราะเขาตัวเฉพาะข้างบนนะครับผมจะบางเพื่อถ่ายเทอากาศได้อย่างดีนะครับหนังศีรษะเราจะได้ไม่ร้อนนะครับเวลาเรา ไป เดินป่านะครับไปตั้งแคมป์นะครับหรือว่าเดินเขาขึ้นเขาอย่างนี้นะครับตอนกลางวันนะครับอากาศร้อนๆนะก็ช่วยได้นะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นหมวกปีกนะครับสีน้ำตาลนี่ ทรงข้างหน้าทรงหมวกของเขานะครับจะจะเชิดนะครับผมนี่คือข้างหน้าเขาจะเชิดขึ้นนะ ข้างหน้าเนี่ยจะ จะเชิดขึ้นอย่างนี้เลยจะคือจะ slope ลงนะครับนี่จะเป็น slope ลงเหมือนพูดง่ายเลยเหมือนบ้านเพิงหมาแหงนนะครับปึ๊บ slope ลงนี้เลย อ่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู อ่านี่คือข้างหน้าของเขานะ ปึ๊บนี่ นี่นะครับเห็นไหมครับมองดูข้างๆก็จะเห็นได้ชัดเลยครับเพราะว่าข้างหน้าเขาจะดูใหญ่นะครับแล้วข้างหลังเขาจะ slope ลงไปเลย นี่นะครับอ่าก็จะเป็นอย่างประมาณนี้ สำหรับหมวก แบบนี้นะครับผมข้างบนอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับบางนะครับอ่าไม่ร้อนหนังศีรษะนะครับผม จะไม่ทำให้หนังศีรษะเราอับชื้นนะครับผมถ่ายเทอากาศได้ดีมีช่องระบาย อากาศให้นะครับนี่สองตัวนะครับ ทั้งหมดสี่ตัวนะซ้ายขวาเลยฝั่งละสองตัว ส่วนช่อง นี่นะครับจะมีช่องต่างๆนะครับนี่ตามตรงนี้ครับเอาไว้เหน็บสิ่งของต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น กิ่งไม้อะอย่างยกตัวอย่างอย่างพวกกิ่งไม้ใบไม้นะครับมาบังหนังศีรษะเราเพิ่มก็ได้เหมือนกันนะครับเอาไว้ไล่แมลงนะครับอาจจะมีแมลงในป่านะครับมากวนเราเราก็อาจจะใช้พวกพืชพวกอะไรที่มันสามารถไล่แมลงได้นะครับเอาเหน็บไว้ก็ได้นะครับหรือว่า ร้อนแดดร้อนมากจริงๆนะครับเราก็สามารถเอาใบไม้มาปกเสียบเสียบตามนี้ก็ได้หรือว่าเราจะเป็นช่องใส่ อุปกรณ์ต่างๆก็ได้นะครับที่เราสามารถที่จะเหน็บได้นะผมนี่ที่จะใส่ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นพวกไฟฉายพวกอะไรนะครับก็เสียบได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็นสิ่งของต่างๆนะครับที่เราไม่มีกระเป๋าใส่นะครับแล้วก็เอาเหน็บไว้ตรงนี้ก็ได้นะที่สามารถเหน็บได้นะครับผมอ่าก็จะมีประมาณนี้ ราคาจะอยู่สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับสำหรับหมวกแบบนี้นะครับผมมีบริการจัดส่งให้นะครับนี่เห็นไหมนะครับจะเป็นทรง slope นะครับผมนี่ อ่าคือข้างหน้าจะใหญ่ข้างหลังจะ slope ลงมาอย่างนี้เลย อ่าก็จะเป็นประมาณนี้อ่าเรามาดูลายลายต่อไปนะครับลายต่อไปก็จะเป็นหมวกแบบเดียวกันเลยแต่จะเป็นลายพรางนะครับผมนี่เป็นลายพรางอ่อนอ่าตัวลายพรางเข้มจะอยู่ข้างล่างนี่นะครับ เขาจะ slope ลงมาเลย นี่อ่า slope ลงนี้ เหมือนกันนะครับรูปลักษณะเหมือนกันหมดเนื้อผ้าเหมือนกันหมดนะครับต่างแค่ลวดลายนะครับผมนี่ นี่ครับมีช่องใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ อ่าเราจะเหน็บหญ้าเหน็บกิ่งไม้หรือว่า ซองบุหรี่อะไรอย่างนี้นะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างพวกหมากฝรั่งพวกอะไรอะไรต่างๆนะที่เรา อยากจะหยิบง่ายๆนะครับที่ไม่ต้องจกกระเป๋านะครับผมมาเหน็บไว้ตรงนี้ก็ได้เวลาเราเดินป่านะเราจะจะหาหยิบใช้สะดวกสบายนะครับผม นี่ก็จะมีประมาณนี้นี่ครับจะ slope ลงอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวผมใส่ให้ดู หมวกตัวนี้ก็จะเป็นไซส์เดียวหมดเลยนะครับนี่ จะเป็นเบอร์หกสิบหมดเลยนะ ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับแต่ สินค้าจริงๆนะครับตัวนี้นะครับจะเราถ้าเรามองกับแสงแดดนะ จะเห็นทะลุได้เลยนะครับว่ามันบางนะครับผมถ่ายเทอากาศได้ดีสำหรับข้างบนนะครับ อ่าข้างๆนี้ก็จะหนานะครับนี่เป็นปีกออกมาแต่ปีกจะไม่ใหญ่มากนะครับผมตัวปีกของเขานะจะไม่เหมือนอีกใบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะคลิปต่อไปแล้วผมจะเอามานำเสนอให้คุณลูกค้าชมนะครับอีกหนึ่งอีกหนึ่งใบแต่ตัวนั้นจะเป็นปีกใหญ่เลยอ่าเดี๋ยวผมเอามาให้ดูตัวนี้ก็จะเอา เป็นตัวปีกเล็กให้ชมก่อนนะครับผมมาไว้เดินป่านะหรือว่าเราจะใส่ทำงานนะผมก็ใช้ได้เหมือนกัน อ่ากันแดดนะครับ นี่ก็จะมีประมาณนี้ใบละสองร้อยเก้าสิบเหมือนกันนะครับผมอ่าต่อไปลายสุดท้ายนะก็จะเป็นลายพรางเข้มนี่ เป็นอย่างนี้เลย ลูกค้าท่านใดสนใจสินค้านะครับทักเข้ามาสอบถามของสินค้าเราทางเพจได้เลยทาง Srirachacamp นะครับผม อ่าลูกค้าสนใจตัวไหนก็ บอกมาได้เลยนะครับถามสอบถามรายละเอียดได้นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นลายพรางเข้มลายพรางอ่อนหรือจะเป็น สีพื้นธรรมดานะครับสีน้ำตาลนี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ลักษณะเหมือนกันหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลายพรางเข้มลายพรางอ่อนหรือว่าสีน้ำตาลนะครับต่างแค่ลวดลาย นี่นะครับ ตัวหมวกก็มีเบอร์เดียวเลยอ่าเป็นไซส์เดียวเลยนะครับก็จะมีประมาณนี้ สำหรับนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอนะครับตัวหมวกปีกนะครับ หมวกปีกเดินป่านะครับไปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะนำหมวกปีกอีกไซส์หนึ่งนะครับอาจจะเป็นปีกใหญ่กว่านี้นะครับมานำเสนอเรานะครับ ให้คุณลูกค้าชมนะครับผมอ่า ก็จะมีประมาณนี้ลูกค้าอย่าลืมนะครับลูกค้าท่านใดสนใจสินค้านะครับทักเข้ามาที่เพจได้เลยหรือว่าคุณลูกค้าสะดวกแวะเข้ามาชมที่ร้านก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับทาง Srirachacamp สาขาเซบังโคราชหรือว่าสาขาเซ็นทรัลศรีราชานะครับสามารถแวะเข้าไปชมได้หรือว่าจะอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายนะครับสามารถแวะเข้ามาชมได้นะครับทางเรามีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเกี่ยวกับการตั้งแคมป์นะครับแคมปิ้งนะครับผมสำหรับนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ